พูดเนาะมหัศจรรย์เลยเอาไปได้ไม่เสียเวลาไป
มหัศจรรย์สิบคำสอน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ ข้อหนึ่ง เมื่อใดที่โมโห ลองนั่งนิ่ง ๆ ทบทวนดูว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ มีอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ข้อสอง ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากลองดูดี ๆ จะพบว่ามีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกใจ ข้อสาม เมื่อใดที่กลัดกลุ้มใจ ลองสูดลมหายใจลึก ๆ แล้วคิดดูว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังบอกเราว่าเวลาของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้ว ข้อสี่ การได้พบหน้ากันในวันนี้ หมายความว่าหมดโอกาสได้เจอกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเราจะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม ข้อห้า เมื่อใดที่ถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร ข้อหก เรื่องหลายๆ เรื่องที่ผ่านเข้ามา มันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป ข้อเจ็ด เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทบทวนดูสิว่าชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน ข้อแปด เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไป ไม่ ให้ลองไตร่ตรองดู ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไป ข้อเก้า อาจไม่รวยล้นฟ้าเหมือนเศรษฐีมีเงิน แค่สุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนที่นอนอยู่ตามโรงพยาบาล ก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆอีกมากเพียงใด ข้อสิบ ความสุขง่ายๆที่เรามองข้าม วันนี้ยังกินข้าวได้ ยังนอนหลับสบาย แค่นี้คุณก็ถือว่าโชคดีกว่าใครๆอีกหลายๆแล้ว
สาธุปรบมือ อยู่ๆก็ได้ซี่ขาโลกพร้อมกัน ไปแข่งสวดมนต์หมู่ก็ได้ที่หนึ่งของภาคนะครับชนะเลิศระดับภาคนะครับจังหวัด
อาวันทา
องค์ใดพระสัมพุทธนะครับ
อารับ
คนละทีมครับ มันธรรมดาเลยครับ ท่องคำสอนในที่จะไหนท่องคำสอนในที่จะไหน ประเภทที่ การคุณพ่อคุณพ่อพัดคนละมุมก็ได้ เอาเขามานั่งข้างหลังเพื่อนหน่อย เออนั่งนั่งข้างหลังเป็น